สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาการงานอาชีพป .สาม นะคะ ซึ่งเรายังคงเรียนกันอยู่ในเรื่องของเครื่องมือช่าง ซึ่งเราเรียนกันไปบ้างแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาต่อกันก็คือ เครื่องมือที่ใช้ในการวัด สำหรับเครื่องมือที่ใช้ในการวัดนะคะ ก็จะใช้วัดระยะ วัดความกว้าง ความยาว ความสูงของชิ้นงานนะคะ อย่างเช่น ตลับเมตร เราก็จะใช้วัดระยะใกล้หรือไกลก็ได้นะคะ ไม้บรรทัด เราจะใช้ไม้บรรทัดอย่างนี้นะคะ เราใช้วัดระยะสั้นๆเท่านั้น แล้วก็ใช้สำหรับขีดเส้นค่ะ ซึ่งไม้บรรทัดก็มีทำมาจากไม้พลาสติกและเหล็กนะคะ ต่อไปคือเหล็กฉากสำหรับเหล็กฉากนะคะ เราใช้วัดทางตรง หรือตั้งฉากของชิ้นงาน ก็คือวัดมุม เก้าสิบ องศา ตั้งฉากหรือมุมฉากคือ เก้าสิบ องศานะคะ ต่อไปคือสายวัดสำหรับสายวัด เราจะใช้วัดระยะของสิ่งต่างๆ ที่มีรูปร่างทรงกลม หรือวัดขนาดตัวคนเราเวลาไปตัดเสื้อผ้า ตัดชุดวัดเอว เอวเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่ความยาวนะคะ เราจะใช้สายวัดวัดนะคะ ต่อไปคือที่วัดระดับน้ำ ใช้วัดระดับความเอียงของระนาบต่างๆค่ะสำหรับที่วัดระดับน้ำ หกคือเครื่องมือที่ใช้คีบ เอาไว้สำหรับทำอะไรคะ เครื่องมือที่ใช้คีบ ไว้จับ ดัดโค้ง ใช้สำหรับคีบ จับวัสดุ ชิ้นงาน ดัดวัสดุให้โค้งงอ อย่างเช่น คีมปากแหลมนะคะ ใช้จับชิ้นงานชิ้นเล็กๆ ตะปูสั้นๆ ใช้คีมปากแหลมนะคะ ส่วนคีมตัด ใช้ตัดลวดหรือโลหะเนื้ออ่อน คีมปากนกแก้ว เอาไว้สำหรับใช้ถอนตะปู ตัดหัวตะปู ตัดลวด โลหะเนื้อแข็ง ส่วนคีมล็อก ใช้จับน็อตหรือชิ้นงาน เพื่อป้องกันการหมุนหรือว่าเลื่อนนะคะ ปากคีมสามารถปรับขยายให้กว้างได้ และล็อกให้แน่น อันนี้คือเครื่องมือช่างที่ใช้ในการวัดและ คีบนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูเขาบอกว่าการใช้ตลับเมตร ควรระมัดระวังนะคะ เพราะว่า แถบวัดทำจากเหล็ก เมื่อวัดขนาดสิ่งต่างๆเสร็จแล้ว ต้องเก็บแถบวัดให้เรียบร้อย การเก็บคือเก็บช้าๆ ไม่ควรปล่อยปลายแถบวัดด้วยความเร็ว เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ นักเรียนสามารถดูคลิปได้หลายๆ ครั้งแล้วก็อ่านเพิ่มเติม ในหนังสือการงานอาชีพชั้นป สาม นะคะ และมีการบ้านนะคะ การบ้านคือ คำถามถามว่า ถ้าเครื่องมือช่างมีสนิมขึ้น จะส่งผลอย่างไร ถ้าเครื่องมือช่างมีสนิมขึ้น จะส่งผลอย่างไร นักเรียนลอกโจทย์แล้วก็ตอบ ลงในสมุดวิชาการงาน แล้วส่งมาในไลน์ของห้องนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ